กันน่ะ
ครับ อยู่กับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งของเราครับพี่น้องเมื่อนี้ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิง
เมื่อพี่ยับบอกยับบอก
อาจารย์ซิ่งเพิ่นล่างถังไฮดรอลิกครับ
จัดเองเลยนี่ครับ
จัดเองเลยบ่
ครับ
โอ้ นี่ทำเองเลย
หลักการเดาครับ
หลักการเดาสร้างไหนดอกบอกนะครับนี่
ฮะ
อาจารย์ซิ่งสร้างไหนบอกเฮ็ดเหรอครับนี่
เฮ้ย
ไปเรียนรู้มาจากไสในการล่างถังนี่
หลักการเดาครับหลักการเดาล้วน
โอ้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับพี่น้อง ไปสักก่อนครับช่วงนี้ เสียโอมลงมือเองนะครับงานนี่ล่างถังไฮดรอลิก มันสกปรกไปนั่นมาเลยเสีย
โอ้สุดยอดเลยครับดำ
ว่า
ดำปีเลยพี่จ๋า
โอ้ เมื่อนี้มีทางสองคณะครับ คณะหนึ่งเฮ็ดรถเทรลเลอร์ครับ
ดำ
อ่า คณะนี้เฮ็ด
ครับผมเอาหนึ่งสองสามไปที่แหละ
คณะนี้นี่ล่างถังไฮดรอลิกครับ
โอ้อย่าเพิ่งสตอไปก่อนทำไม
เอากระบอกไปเลยไอ้กันนี่อยู่เนาะ
เอาพี่หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมต้องไปอมดินครับเมื่อนี้นี่มาล้างถังให้หลีครับ เพราะว่ามัน มันใส่งานมาโดนแล้วครับต้องในล่างครับมันดำเกินไปมัน มันได้ในรถเกินรถซ่านะครับ ต้องล้างให้มันสะอาดดีๆถังมันถังง่ายครับ ที่จริงแล้วนี่มันบ่ สมควรปล่อยดำขนาดนี้นะครับสำหรับทางง่ายครับ เอาครับ แต่ที่ล้างล้างออกให้มันร้อนๆสะอาดดีๆค่อยเติม เติมน้ำมันให้ลงไปครับ ค่อยเดี๋ยวเติมให้หลีลงไปครับ อันนี้ก็ดี ขาดจักหน่อย น้ำมันเป่าแล้วก็ขาดจักหน่อยครับ ทำความสะอาด ครับครับ
เพิ่นเปิดช่องใหม่ครับพี่น้อง ไปอมดินเพิ่น ลมก็แห้งๆครับเมื่อนี่ ลมวีวีเลยพี่น้องเอ้ยลมแห้งครับลมซาผู้ใดผู้ว่านี่ ก็สั่งซาฟังแน่แท้ ฟังนั่นก็จะเป็นนายสร้างครับผู้น่ะเห็นไหม โอ้เดี๋ยวไปปุ๊บวันๆเลยครับผู้น่ะ อาจารย์อาเขาเรียกสร้างครับ ช่วยช่วยนี่หน่อยนะยกป้อยนะครับยกป้อยนะ <laughs> นักเลงแต่ไหน
ครับ
นักเลงแต่ไหนนี่นักเลงแต่ไหน
หลังจากไปหยอดน้ำต่อว่าที่อารมณ์ก็ประมาณประมาณนั้นแล้วก็ได้
เอ อ เมื่อคืนเสียน้ำอารมณ์ไม่ค่อยจ่อยไปไหนครับพี่น้องปุ่น เอาแล้วเอาแล้วทางคนอะไร โอ้ยคือโจกครับโจกเนี่ยแต่เดี๋ยวเสีย หาปลาไหลบ่
หาพ่อท้องแล้วครับ
พ่อวะ
นายผู้ใดฝันท้องที่อยู่สะดวก
ว้ายมาสั่งว่าเนี่ย มันก็ต้องหารเครื่องเดียวกันเลยพ่อปะนั้น
เฮ้ย ระดับอริยะมาเองเนาะมันต้องเป็นที่นี่
เออ เพิ่งไปอาบน้ำมั่งเศร้ามันมานี่โค
แบบ แบบว่าก้นถังมันมันเป็น ความเนี่ย
<laughs> อาบน้ำมั่งเศร้า เรียนน้ำมันเหรอครับพี่น้องบ้าน เสียงลงก็อื้อๆเด้อพี่น้องให้ขอโทษขออภัยด้วยครับสำหรับ
เพื่อ เพื่อสุขภาพของรถ
สำหรับคลิปเฮาคลิปเฮาอาจจะเป็นคลิปเรียวๆนะครับ
ต้องการแล้วครับ เพื่อสุขภาพของรถครับอยากให้รถเจ้าของ เร็วอยากให้รถเจ้าของแห้งครับ
ดี เออ
ต้องลงทุนจักหน่อยครับ
เออต้องเฮ็ดต้นนอถอแก
เอารถที่ขี่มากกัน
เสียเสียใบโอมอ่ะ
หนาไฟเลยวะ
โอ้ยมาเคาะใส่พวนถ่ายคลิปนี่แหละ
เดี๋ยวหนาไฟ
ฟังนั่นก็สิเป็นคุณพ่อสร้างเทศนะครับ ของดีเมืองร้อยเอ็ดนะครับ <laughs> จาก จากทีมงานสายบรรทุกหรือเอ่อลูกค้าเพื่อนนะครับ เขาเจ้ายกให้เป็นของดีเมืองร้อยเอ็ดเลยครับเมืองเสลภูมิ เพิ่นมาเฮ็ดรถให้เฮานะครับพี่น้อง อันนี้อาจารย์ซิ่งเพิ่นก็สิส่องเพื่อความเรียบร้อยซะก่อนครับ ใบอมดิน ทั้งซองทั้งขูขี้ฝุ่นใส่พี่น้องมันก็สุดจัดอยู่หรอกครับงานนี้ นี่แต่เสียงลมพี่น้องเอ้ยเสียงลมอื้อๆอยู่ครับ พาพี่น้องชมยาวๆเลยครับเบิ่งเสียสิ่งเพิ่น มื้อนี้ถือโอกาสครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ รอนายหนาเพิ่น
ว่านเปียกแล้วนี่ไหลเลยเนาะ
อันนี้ครับผม
ไหลเลยบ่เปียกแล้ว อันนี้เปียกเนี่ยนี่ เย็ดเมาล่างก็ตีหาบุญนี่มันว่ามันว่าสิล่างก็ตีหาบุญนี่บ่าวเป่าที่เรียก บ่าวเป่าปีโป้
เอาแต่ว่าที่ร่างมันตีหาละมันหาสองเทีย
มาล่างก็ตีหายเนาะซิ่งมันแล้วเตือนกันล่างก็ตีหายเนาะเออ
เออ เอากัดสิ่งยังไงไพ่
ปลุกเครือดิมือนี่ปลุกเครือดิปลุกหมูเครือดิ
เอาปลูกหมูนะครับสิ่งเอ้ยผมปลูกหมูนะครับ
เฮียแรกเลยครับสุดยอดเลยครับมือนี้
เออ เห็นบ่ล่ะ
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับบ่าวเป่าปีโป้
<laughs> โอ้ดี
แต่เกาหลีมิตรมูปลุกเลยครับบ่าวเป่าปีโป้
บ้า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 เขาตื่นตีสามตีสี่พุ่น อันนี้ก็เป็นมื้อสาม สามคืนอีกสี่วันนะครับที่พอท่านได้อาบน้ำมื้อนี้ได้อาบน้ำแล้วสังคั่งก็เริ่มสิออกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยจากแก่ผมก็ได้
โอ้เอาซะเหมือนแย่งขันได้เลย
<laughs>
โอ้
อากาศหนาวๆจังซี่นี่บ่ค่อยนี่เด้อพี่น้องบ่ค่อยพ้อน้ำปานใดเด้นี่
สาว สาวสาวเนี่ย
ไอ้ไส้ส่วนไปอาบน้ำก็บ่ค่อยอาบเด้อนี่
เว้ายัง
หนาวว่าซั่นมันว่าขึ้นหน้ารถแล้วมิดซีรี
ดีวะ สังคั่ง
ในโทรศัพท์เซอร์ไพรส์มากเลยเมื่อคืนนี่ครู่บาทเปิดพ่อเซอร์ไพรส์อีหลีในโทรศัพท์ของบ่าวซิ่งนี่ ว่าบิวซะเหลือเกินนะครับ ใส่จกอีหยังก็ให้ซวงเบิ่งน้ำแน่อีหยังเนี่ยหาพี่น้องมันจะเห็นนี่ทั้งในเนี่ยโอ้ทั้งในเป็นที่บ่
ครับเศษเศษเศษเหล็กใกล้ๆท้องครับ
โอ้มันเป็นลักษณะนี้แม่นบ่บ่าวซิ่ง
อืม แม่นครับโอ้มีหอดเฟี้ยงเหรอ
ใช่ล่ะ
ผู้ใดไปสีเขาที่นั่นมัน
เอ้ามีอยู่บ่ล่ะเนี่ย
โอ้ยมีหอดเฟี้ยงมันเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเอา
ผู้ใดลอยไปสีเขาที่นั่นเอาอีกต้องมึงพูดอ่ะ รถรถถังแม่โอ้บ่สะอาดที่ดี ว่ารถมันบ่แห้งปานใดเนาะ ถ้ามึงปานจรวดไอ้บันได้เดี๋ยวมันไปแล้ว
บาดจรวดเลยวะเตี้ย เอาคงคือสิคงสิบ่แล้วง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย สิท้ายเป็น อี พี อี พี ให้พี่น้องได้รับชมครับ อี พี นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
นี่ น้ำน้ำเมายาวๆเลย
พบกันใหม่ อีพีหน้าครับพี่น้อง
เต็ม